อาจารย์ ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ขออนุญาตฉาย PowerPoint นะครับ ผมอนุญาตครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมศาสตราจารย์ดร.ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์สมาชิกวุฒิสภาวันนี้จะขอหารือเรื่องคนพิการกับโอกาสทางการศึกษานะครับเมื่อพูดถึงคำว่าเสมอภาคเนี่ยแล้วก็พูดถึงโอกาส จริงๆแล้วมันไอ้ความเท่าเทียมคง ไม่มีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ ลองดูนะครับเรื่องการจ้างงานคนพิการข้อมูลปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเราจะมีพรบเรื่องการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการโดยการจ้างงานคนพิการนะฮะตอนนี้ภาคเอกชนมีการจ้างงานตามมาตรา 33 นะฮะ34 35 รวมแล้ว 94.56% แต่ภาครัฐมีการจ้างเพียง 23.43% จริงๆการจ้างงานผู้พิการที่มีคุณค่าจริงๆต่อชีวิตคนพิการนี่ก็คือต้องจ้างตามมาตรา 33 คือให้อาชีพกับคนพิการนะครับ พอมาดูตรงนี้ก็เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะฮะ จึงลองไปศึกษาดูว่าตัวคนพิการจริงๆมีคุณภาพเพียงพอที่จะจ้างไหม เมื่อเข้าไปดูถึงการศึกษาระดับการศึกษานี่เป็นตัวเลขปีปัจจุบันนะครับว่าคนพิการศึกษาในระดับพื้นฐานเนี่ยสพท. 47,564 คน ศึกษาระดับปวช ปวส เพียง 1,853 คนเท่านั้น ศึกษาในระดับปริญญาตรีเพียง 3,136 คนนะครับตัวเลขมันขาดหายไปเยอะจาก พื้นฐานไปสู่อาชีวะสู่อุดมเนี่ยหายไปเยอะมากนะครับมาดูว่าเอ๊ะมันเกิดปัญหาอะไรก็ไปพิจารณาดูที่ว่าเกณฑ์ ปรากฏว่าเกณฑ์การเข้าศึกษาทั้งอุดมศึกษาและอาชีวศึกษาตั้งเกณฑ์แรกเลยคือว่าต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ นะฮะแล้วก็เงื่อนไขของสถานศึกษานั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งลองไปดูนะครับว่าพอใช้เกณฑ์ว่าต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ สไลด์ต่อไปลองดูจำนวนคนพิการตอนนี้เรามีคนพิการ4ล้านนะฮะประมาณ4ล้านเศษ แต่มีคนพิการที่ได้บัตรเพียง2ล้าน2เท่านั้น คนที่ไม่มีบัตรหายไป 1.9 ล้านไปครึ่งหนึ่งเมื่อพิจารณาแล้วปรากฏว่าเป็นเพราะว่ายังพิการถึงขั้นที่ควรจะได้รับบัตรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าตาบอดเนี่ยเขาแบ่งไว้5ระดับแต่บอดระดับ2อย่างนี้ถือว่ายังไม่ได้บัตรนะฮะพอมาดูตรงนี้แล้วเนี่ยก็เป็นประเด็นว่าทำยังไงจำนวนคนพิการที่ควรจะได้บัตรปรับเกณฑ์อย่างไรเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งแนวทางมาตรการถ้าจะเป็นไปได้นะครับเงื่อนไขของสถานศึกษาเนี่ยคงจะต้องมีเฉพาะ
ไม่ จะมีการ
ให้กับคนพิการ
มันจะมี
ประเด็นหนึ่งว่าถ้าเกิดสถานศึกษาไม่พร้อม เรื่องกายภาพเรื่องเครื่องมือเรื่องบุคลากร คือจะรับคนพิการต้องพร้อม อย่างนี้ก็จะจบแล้วนะเพราะว่าสถานศึกษาส่วนใหญ่ก็จะไม่พร้อมนะครับ แล้วก็ควรจะยกเลิกไอ้เรื่องเกณฑ์ว่าผู้ที่ถือบัตรคนพิการเท่านั้น เนื่องจากว่าคนที่ไม่ได้ถือบัตรคนพิการว่าไปแล้วเป็นคนพิการที่ช่วยตัวเองได้กับไม่มีโอกาสเข้าการศึกษานะครับ แล้วก็อยากฝากท่านประธานถึงกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอวนะฮะว่าในการส่งเสริมผู้พิการเนี่ยน่าจะจัดเป็นหลักสูตรระยะสั้น แล้วก็จัดเป็นหลักสูตรเฉพาะบุคคลนะครับจำนวนหน่วยกิตอาจจะเท่ากันกับ ปกติทั่วไป แต่ให้เทียบโอนวิชาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญก็คือน่าจะเป็นการออกแบบหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการนะครับ จึงขออนุญาตฝาก ท่านประธานไปยังกระทรวง ศึกษาธิการและกระทรวงอุดมศึกษานะครับ
กระทรวงอุดม
ให้ช่วยพิจารณาเงื่อนไขในการรับผู้พิการเข้าศึกษาต่อเลยครับ ขอบคุณครับ
ท่านต่อไป